สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะข้าราชการบำนาญนะคะ ผู้ที่แนะนำสู่ธุรกิจฟิงโกคือครูหญิงนะคะ ฟิงโกคืออะไรคะฟิงโกคือเป็นร้านค้าออนไลน์นะเป็นแพลตฟอร์มบนมือถือเป็นโซเชียลอีคอมเมิร์ซเหมือนลักษณะพวก Lazada Shopee Amazon นะคะแต่ฟิงโกนั้น เขาเรียกอะไรคะพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งให้เราสามารถเข้าไปทำธุรกิจได้ด้วยนะคะฟิงโกสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศฮ่องกงนะคะแล้วมาทำธุรกิจครั้งแรกที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็เข้ามาสิงคโปร์ไทยแล้วก็อินโดนีเซีย และจะไปทุกๆประเทศในอาเซียนนะที่มีความพร้อมนะคะเราสมัครครั้งเดียวเราได้โค้ชครั้งเดียวเราสามารถส่งต่อได้ทั่วอาเซียนเราเรียกว่า one coach one world นะคะผู้ก่อตั้งธุรกิจฟิงโกคือแจ็คกีแจ็คกีนี่เป็นมือขวาของแจ็คหมานะแจ็คหมานี่ทำธุรกิจทางด้านโซเชียลมานานมากนะพูดง่ายๆตอนนี้รวยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะคะและตอนที่เขาเข้ามาในไทยนะเข้ามาแสดงฝีมือให้เห็นเลยนะว่าเขาขายทุเรียนใน Lazada เนี่ย แปดหมื่น ลูกนะหนึ่งนาทีนะคะได้เงินหกสิบล้านบาทไทยไม่น้อยนะคะเราเรียกว่าฝรั่งโซเชียลนะเราโชคดีมากๆที่เข้ามาสู่ฟิงโกตรงนี้นะคะเพราะต่อไปเนี่ยเราสะสมผู้คนไว้เครือข่ายเนี่ยเราสามารถ เราสามารถทำธุรกิจได้เขาเรียกว่าได้ได้มากๆนะเรามีโอกาสได้ได้เงินล้านนะคะ ทำไมเราต้องทำฟิงโกคะเพราะว่าฟิงโกเนี่ยเป็นอะไรที่ลงทุนต่ำนะแล้วมีค่าตอบแทนสูงแล้วไม่มีความเสี่ยงนะคะทำไมไม่มีความเสี่ยงยังไงคะเพราะหนึ่งเราซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นนะหนึ่งห้าเก้าเก้านะคะเราก็ได้สินค้าแล้วยังไม่พอนะเรายังจะได้อะไรฮะลิงก์ที่ไปส่งต่อบอกผู้คนนะคะ เข้ามาทำธุรกิจตรงนี้นะคะแล้วเราก็ถึงตัวเราซื้อเองนะเราก็ได้ค่า Black Hat นะทีมงานเราซื้อเราก็จะได้ค่าค่าส่วนต่างเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ อ่ะยังไม่พอนะได้ gift voucher นะ gift voucher อีก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะแล้วสมัยก่อนเนี่ยพอเราตรงนี้เราเราเราเป็น พี เอส ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นถ้าใครสมัครซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นก็ได้เป็นฟิงโก้โปรโมเตอร์นะเป็นผู้โปรโมทสินค้าเป็นผู้แชร์ลิงก์ให้ฟิงโกเป็นผู้โฆษณาให้ฟิงโกนะและตอนนี้ฟิงโกจัดให้อีกหนึ่งอย่างนะคะคือถ้าใครเป็นฟิงโก้โปรโมเตอร์ตอนนี้จะได้สินค้าแถมอีกหนึ่งชิ้นแปดร้อยแปดสิบบาทนะโอ้โหนะต้องบอกโอ้โหเพราะอะไรครับมันมีแต่ได้ต่อได้ไม่มีอะไรเสียเลยแล้วคนที่ทำฟิงโกบอกได้เลยนะไม่ต้องมีความรู้อะไรมากนะขอให้เอาใจเข้ามาแล้วเข้ามาเรียนรู้ในห้องซูมห้องไลน์นะคะ เข้ามาในระบบนะคะจะมีพวกจะมีโค้ชที่มีความรู้ต่างๆและ พวกผู้นำนะเป็นกัลยาณมิตรมากจะสอนเราเหมือนเราทั้งๆที่ไม่เป็นต่างสายงานกันแต่จะสอนจะรักกันมีความสุขมากๆนะคะและพอเราทำสำเร็จนะสิ่งที่จะได้กลับมาคืออะไรฮะ passive income นะเราจะอยู่แบบมั่งคั่งนะร่ำรวยแล้วจะมีความสุขอาจจะมีกัลยาณมิตรนะบอกได้เลยใครยังไม่เข้ามาในฟิงโกนะให้รีบเข้ามาเลยค่ะแล้วเจอกันที่ฟิงโก